เป็นแบบนี้เลยเด้อ หลายโพดนะ อากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน 21 องศาพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเฮาก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ เพราะว่าย้านเห็บ รู้สึกว่าฮ้อนแฮง มันค่อยๆ ไป แม่นเมิดเห็ด เต็มอยู่ แม่นเมิด มีแต่เห็ด เฮาสิไปเก็บจั่งใดไหว โอ้ย ได้ตากรอบนี้ก็พอแล้ว ไปฝากบ้านเฮาเนาะ จุ่มใหญ่ๆ น้องเอ้ย มาสะออนนำกันพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูสีน้ำตาลหลายขนาด เห็ดมันปูสีเหลืองก็หลายเด้อ ช่วงมีจุดหม่องจุดนี่ ไปนี่ จอดรถเก็บ จอดรถเก็บเลยดิ เพราะว่ามันอยู่นำข้างทางเนาะ ญาติผู้ใดได้กินก็ถือว่าดี ผู้ใดบ่ได้กินก็รอรอบหน้าไป เพราะว่าเฮาก็เอาไปบ่ได้หลายเนาะ พี่น้อง ดอกกำลังเอาะๆ เลย บ่ได้เฒ่าบ่ได้หยัง แต่ว่ามันอาจสิแห้งแน่ ขามันงามๆ เลย เห็นบ่ มันหลายอีหลี เฮามาปกติ มาบ่ทันจักเทื่อได้ป่านี่ บัดปีนี้เฮามาทัน โอ้ย Traktkantarell. เก็บเห็ดตอนทุ่มหนึ่งแล้วสิ เป็นแม่นมาดู อันเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้ อันอยู่ในป่าอันดอกใหญ่ดิ อยู่ในป่าอันดอกใหญ่ดิ อวบๆ เลย เพราะว่าอันในป่าหญ้า ป่าหญ้าอันนี้มันอวบ แต่ว่าในป่าแห้งๆ เมื่อกี้มันบ่อวบปานใด แต่ว่าในนี้อวบเด้ อวบดอกใหญ่ๆ เด้ พี่น้องเอ้ย เอา มันสิ มันอยู่ในพงหญ้าเนี่ย อยู่ใต้หญ้าเนี่ยมันอวบ อวบอีหลีเด้พุ่น อวบ บ่ฮู้สิอวบจั่งใดหรอก มาเบิ่งกัน ออกขึ้นเป็นพุ่มเป็นพุ่มพี่น้อง เก็บบ่หวาดบ่ไหว หมู่ก็เอิ้นมาเด้อ บ่อึดบ่อยาก ป่าฉันบ้านฉัน ว่าซั่น ป่าบ้านฉันก็บ่อึด เราบอกป่าบ้านฉันบ่มี บัดนี้เฮามาเลาะข้างทาง พาลูกมาเล่นวอลเลย์ แวะเบิ่งพุ่น เต็มอยู่ เห็ดเต็มอยู่ เก็บบ่ไหว มื้อนี้เอามาสองกะต่า เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่า ออกจากป่าแล้วเฮาสิได้เต็มกะต่าบ่ แต่คิดว่า น่าสิเต็ม ตาบ่แม่นน้อยๆ เด้ ตาบักใหญ่ มัน 20 ลิตรพุ้นบ่ กะต่าเอามา อยู่นำชายป่า อยู่ชายป่าที่มีหญ้าคลุมจักหน่อยนะ มันสิอวบมากเลย ดอกเห็ดมันจะอวบ มันสิบ่คิงๆ คือจั่งดอกเมื่อกี้ เก็บ ถ้าหม่องใดมีนี่ เฮาก็มาส่องเบิ่งเลาะๆ ป่า เลาะๆ ชาย มันสิดอกไม้อวบๆ ทางป่า ป่าบ่ไกลจากหมู่บ้านคนเลยค่ะ หมู่บ้านบ่ไกลเลย อาจสิบ่ชัดจักหน่อย เพราะว่าอยู่ในป่าหญ้า ลองดูพู้น ขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม สิบ่เก็บจั่งใดเนาะ แต่ว่าได้กะต่าบักใหญ่นี่ เฮาไปตากมันก็เหลือบ่หลายเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดใส่ถุงเป็นถุงไป ไปแจก ตากแห้งแล้วเอาไปแจก ไปฝากคนอยู่บ้านเฮา คนอยู่เมืองไทยเลยจ้ะ คนในหมู่บ้าน ญาติผู้ใดได้กินก็ถือว่าดี ผู้ใดบ่ได้กินก็รอรอบหน้าไป เพราะว่าเฮาก็เอาไปบ่ได้หลายเนาะ ก็ย้าน ตม. ตม. บ่ผ่านจั่งซี้นะ เห็ดตากแห้งแหน่ เห็ดต้ม เฮาบ่ผ่านเฮาก็เสียดายเนาะ หมดเลยพี่น้อง เห็ดแม่นหมดเลยค่ะ แม่นหมด เห็ดเต็มอยู่ แม่นหมด มีแต่เห็ด เฮาสิไปเก็บจั่งใดไหว ดอกงามๆ สะออนบ่ มาสะออนนำกันพี่น้อง ค่อยเก็บแบบละมุนละไมเลย มีเวลาชั่วโมงครึ่งแล้วจ้ะ ว่าลูกชายเล่นบอลเสร็จทุ่มครึ่ง แม่มาเก็บตอน 6 โมง ฮอดทุ่มครึ่ง เก็บเห็ด แล้วก็จึงพาไปรับ บอกลูกชายไปแล้ว ซี้ป่าบอกแล้วว่า แม่สิมาเก็บป่านี่เด้อเห็ด เดี๋ยวสิหาไปรับเวลา เก็บจั่งใดเบิดพี่น้อง ดอกแถวนี้เห็นว่ามันขิงๆ มันเกิดหลายแต่มันขิง แต่ถ้าเข้าไปในป่าเนี่ยมันสิดอกใหญ่ แม่นเบิดเลยคุณ แม่นเบิดคุณ ไปปุ๊บเลย ถ้ามันเป็นบ้านเฮาสิเป็นเห็ดอิหยัง เห็ดปวกบ่ เห็ดปวกไก่น้อยบ่ โอ้โห เป็นแบบนี้เลยเด้อ มันหลายโพดนะ อากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน 21 องศาพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเฮาก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ เพราะว่าย้านเห็บ รู้สึกว่าฮ้อนแฮง มันค่อยๆ ไป โอ้ย ได้ตาก รอบนี้ก็พอแล้ว ไปฝากบ้านเฮาเนาะ จุ่มใหญ่ๆ รอบนี้ก็สิได้อยู่สองถุง คิดว่า เอาไปหมก เอาไปแกง เอาไป พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ฮู้สิเก็บจั่งใด เก็บผู้เดียวมันก็บ่ม่วน ถ้าเก็บหลายคนแล้ว ถ้าหมู่มานี่ แตกบึ้มๆ แล้วนะ ป่า แต่ว่าเฮา หมู่ก็อีกป่าหนึ่งเนาะ หมู่ก็ไปอีกป่าหนึ่งเด้ เพราะว่าหลายบ้านใกล้บ้านไผบ้านมันเด้ เห็ดอันนี้มันขึ้นหลายเด้ ผู้นั้นผู้นี้ก็บอกไปเอา มื้อนี้ก็สิออกป่าซื่อๆ บ่เก็บเบิดเด้อค่ะ มันหลาย มึงสะออน โอ้ย เห็นได้หลายนี่ก็สิปล่อยแล้วบัด เต็มกะต่าแล้วก็สิกลับแล้วจ้ะ ปล่อยให้คนอื่น หามีคนอื่นมาเก็บก็สิได้เพิ่นได้กิน คนแถวนี้วะ มึงพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ โอ้ย เอาจุ่มๆ จุ่มๆ เราต้องไปตัดเลือกออก ตัดขาออก พี่น้องเอ้ย มาสะออนนำกันพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูสีน้ำตาลหลายขนาด เห็ดมันปูสีเหลืองก็หลายเด้อ ช่วงลุยจุดหม่องจุดนี่ ไปนี่ จอดรถเก็บ จอดรถเก็บเลยดิ เพราะว่ามันอยู่นำข้างทางเนาะ คลานเข้าไป เห็นหัวบ่ เพราะว่าเห็ดมันต่ำเนาะ